สวัสดีครับ อยู่ผมตูมตามนะครับ กับ Channel รีวิวพระนะครับ สิ้นสุดการรอคอยแล้วนะครับ วันพรุ่งนี้วันที่ 11 เดือนมิถุนายน ปีพุทธศักราช 2566 นะครับ จะมีพิธีพุทธาเทวาภิเษกเหรียญสวยพิมพ์นิยม วาระ 8 รอบ รุ่นเจริญพรบน หลวงปู่เฮงปภาโส วัดบ้านด่านช่องจอม อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ โดยมีสองสุดยอดพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง แห่งจังหวัดสุรินทร์สองรูป ร่วมนั่งปรกอธิษฐานจิตปลุกเสกณอุโบสถ วัดบ้านด่านช่องจอม จังหวัดสุรินทร์ 1. หลวงปู่เฮงปภาโส วัดบ้านด่านช่องจอม พระมหาเถระผู้เฒ่าวัย 96 ปี ศิษย์เอกผู้สืบสายพุทธาคม หลวงพ่อคงวัดวังสรรพรส 2. หลวงตาแก่นคัมภีรมุนี วัดสุวรรณรัตนโพธิยาราม วัตถุประสงค์ในการจัดสร้าง เพื่อนำปัจจัยนำรายได้ทั้งหมด ร่วมก่อสร้างรูปเหมือนหลวงปู่เฮงองค์ใหญ่ที่สุดในโลก ประดิษฐานที่วัดบ้านด่านช่องจอม จำนวนการจัดสร้างถือว่าสร้างน้อยมากๆนะครับ เพียงแค่ 22,500 เหรียญเท่านั้น โดยในหนึ่งลังเราจะได้ลุ้นด้วยกันทั้งหมด 2 พิมพ์นะครับ 1 คือพิมพ์ขอบป้องอ้อย 2 คือพิมพ์ขอบเรียบ ได้ลุ้นเนื้อและยังได้ลุ้นพิมพ์อีกด้วยครับ วันนี้นะครับผมได้มาแบ่งปันด้วยกันทั้งหมด 2 ลัง โดยใน 1 ลังเขาจะมีด้วยกันทั้งหมด 50 เหรียญ เขาการันตีเนื้อเงินลงยาในลัง 2 เหรียญ และการันตีเนื้อนวโลหะในลัง 5 เหรียญนะครับ ตามสไตล์ของตูมตามรีวิวพระนะครับ เพื่อให้ FC ของผมคุ้มค่าที่สุดในการเช่าบูชาพระรายการลุ้น โดยผมจะทำการแกะทั้งสองลังนี้ แล้วคละเนื้อเข้าด้วยกันนะจะได้ทั้งหมด 100 เหรียญนะครับ เท่ากับว่าลูกค้าของผมทุกคนทุกท่านจะได้ลุ้นเนื้อเงินทั้งหมด 4 เหรียญนะครับ และได้ลุ้นเนื้อนวโลหะทั้งหมด 10 เหรียญนะครับ ผมเชื่อว่าไม่มีใครนะกล้าทำแบบนี้อย่างแน่นอนนะครับ เพราะสำหรับผมแล้วนะครับ มีกำไรหรือไม่มีไม่สำคัญนะ สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับผมคือ ขอให้ FC ของผมคุ้มค่าที่สุดในการเช่าบูชาวัตถุมงคลกับผมครับ ผู้จัดสร้างนะแจ้งมาว่าหากท่านไหนนะครับ เปิดเจอรายการที่1นะก็คือเนื้อเงินลงยาแดงหน้ากากทองคำนะครับ ผู้สร้างเขาประกาศรับเช่าคืน 7,500 บาทนะครับ ซึ่งรายการนี้นะครับจะอยู่ในรายการที่ 1 คือเนื้อเงินลงยาแดงลุ้นหน้ากากทองคำถึง 9 เหรียญนะครับ ร่วมบุญเช่าบูชานะครับที่ลุ้นละ 450 บาทจัดส่งฟรี ท่านไหนรับ 3 ลุ้น 1,300 บาทจัดส่งฟรีนะครับ ผมมีบริการเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะครับ พระจะเดินทางมาถึงผม พร้อมจัดส่งให้ทุกท่านประมาณวันที่ 13 มิถุนายนนะครับ สำหรับคุณสุภาพบุรุษผู้ใจดี และคุณสุภาพสตรีผู้ใจกุศลทุกท่านนะครับ ท่านไหนอยากจะร่วมบุญใหญ่ ร่วมก่อสร้างรูปเหมือนหลวงปู่เฮงองค์ใหญ่ที่สุดในโลก ผมจะแจ้งรายละเอียดในการติดต่อร่วมบุญเช่าบูชาวัตถุมงคลไว้ที่หน้าจอนะครับ สุดท้ายนี้ขออำนาจแห่งบุญกุศลที่ท่านได้ร่วมสร้างในวันนี้ จงปกป้องคุ้มครองท่านและครอบครัวให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากภยันตรายทั้งปวง ไม่ว่าท่านจะทำอาชีพใด รับราชการก็ดี เป็นพนักงานของรัฐก็ดี รัฐวิสาหกิจก็ดี ทำงานเอกชนก็ดี ก็ขอให้ได้เลื่อนยศ เลื่อนตำแหน่ง เลื่อนขั้นเงินเดือนในเร็ววันนี้ครับ สำหรับค่ำคืนนี้ขอลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ